ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2564 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 10 ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงานต้องอาศัยความร่วมมือช่วยเหลือจากคนอื่น งานถึงจะประสบความสำเร็จ การเงิน การทำสัญญากู้ยืมเงินจะประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้ ความรักเพิ่งเริ่มต้นพูดคุยกันไม่ควรก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวมากเกินไป สุขภาพระวังความเครียดปวดหัว สีนำโชคสีเขียวและสีขาว เลขนำโชคเลข 6 และเลข 1 คนเกิดวันอังคาร การงานจะได้รับข่าวดีเรื่องงาน การสอบแข่งขัน คัดเลือกจะได้ตามที่หวังเอาไว้ การเงิน รายได้เพิ่มขึ้นจากการปรับเงินเดือนและผลกำไรที่ลงทุนไป ความรักมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาสนใจทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวย สุขภาพระวังสายตามีปัญหา สีนำโชคสีแดงและสีขาว เลขนำโชคเลข 1 และเลข 6 คนเกิดวันพุธ การงานทำในสิ่งที่ตนเองชอบและถนัดจะทำให้งานสำเร็จเร็ว การเงิน รายได้ยังคล่องตัวมีให้ใช้จ่ายไม่ขัดสน ความรักสดชื่นแจ่มใสเพราะได้พบรักกับคนที่ถูกใจ สุขภาพระวังเจ็บคอ สีนำโชคสีแดงและสีส้ม เลขนำโชคเลข 7 และเลข 9 คนเกิดวันพฤหัส การงาน ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ให้ดูแลรับผิดชอบงานสำคัญ การเงิน รายได้จากงานประจำยังมั่นคง ส่วนการลงทุนธุรกิจพอได้กำไรบ้าง ความรักไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความรักมุ่งแต่เรื่องงานมากเกินไป สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สีนำโชคสีน้ำเงินและสีแดง เลขนำโชคเลข 1 คนเกิดวันศุกร์ การงาน อึดอัดใจเรื่องงานยากที่จะพูดระบายออกมา การเงิน คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนใช้จ่ายออกไป หากไม่คุ้มค่าควรเก็บเงินไว้ก่อน ความรักอึดอัดใจมาก ต่างฝ่ายต่างไม่พูดความในใจออกมา สุขภาพระวังภูมิแพ้ สีนำโชคสีแดงและสีฟ้า เลขนำโชคเลข 9 และเลข 3 คนเกิดวันเสาร์ การงาน เพื่อนร่วมงานให้ความร่วมมือ ทำงานเป็นทีม ผลงานออกมาน่าชื่นชม การเงินตกลงแบ่งผลประโยชน์ได้ลงตัว ได้กำไรจากธุรกิจที่ลงทุนไป ความรักความสัมพันธ์หวานชื่นพร้อมจะใช้ชีวิตร่วมกัน สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สีนำโชคสีฟ้าและสีเทา เลขนำโชคเลข2และเลข0 คนเกิดวันอาทิตย์ การงานต้องใส่ใจบริหารทีมงานแบ่งหน้าที่รับผิดชอบให้ลงตัวจะได้ไม่ปวดหัวทีหลัง การเงินวางแผนรายรับรายจ่ายให้เหมาะสมจะได้มีเงินเก็บออม ความรักเกิดความเบื่อหน่ายความรักจืดชืดไม่หวานเหมือนเมื่อก่อน สุขภาพระวังความดัน สีนำโชคสีดำและสีแดง เลขนำโชคเลข6และเลข5